อายุขัยเฉลี่ยของคนทั่วโลกประมาณ 73 ปีค่ะ แต่รู้ไหมคะ อายุ health span คือช่วงเวลาที่คนมีสุขภาพดีเนี่ยอยู่ที่แค่ 63 ค่ะ แปลว่าคุณจะมีช่วงเวลา 10 ปี ที่คุณจะต้องอยู่แบบทั้งสุขภาพไม่ค่อยดี และเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วย แต่ข่าวดีก็คือคุณสามารถลดช่วงเวลาช่องว่างระหว่างอายุขัยกับช่วงอายุที่คุณมีสุขภาพดี หรือทำให้คุณมีสุขภาพดีไปจนสิ้นอายุขัย นี่คือ 6 เสาหลักที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพย้อนวัยไปเรื่อยๆ จนทำให้คุณสามารถมีช่วงเวลาที่สุขภาพดีอย่างยาวนาน ตามหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือ Lifestyle Medicine จาก Harvard นั่นเองค่ะ 1. กินให้ดีค่ะ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และลดแป้งลดน้ำตาล 2. นอนให้ดีค่ะ นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมง และไม่ตื่นกลางคืน ต้องมีช่วงเวลาหลับลึกอย่างน้อย 6 ชั่วโมง 3. มีการออกกำลังกายเป็นประจำ 4. ลดความเครียด 5. อยู่ให้ไกลจากสารพิษและมลภาวะต่างๆ และรวมถึงเหล้าบุหรี่ด้วยนะ 6. อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ เพื่อนฝูงที่มีความคิดเป็นบวกไม่ toxic นั่นเองทำ6ข้อนี้ได้คุณก็จะมีช่วงเวลาที่สุขภาพดี
ยาวนานขึ้น